สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องลุงปาวอา อาจารย์นกเขาใหญ่สู้ขู่สู้คนครับ ทำงานครับมื้อนี้ ออกมาขนพันธุ์อ้อยครับผม อากาศร้อนขนาดครับมื้อนี้ ส่งคือสิฝนตก บ่ได้ไปต่อนกครับช่วงนี้ อาจารย์ท่านใดที่ได้ออกก็ขอให้มันมานเด้อครับ กำลังเอา พันอ้อยลงจากรถเสร็จครับผม โอ้เมื่อยหลาย มาคนเดียวครับ ไอ้มองนี่สิเป็นไม้ที่ผมมาต่อนกครับนี่ มาตามลายเทือมองนี่ ยามมื้อเช้า นกลงดีครับอาจารย์แถวนี้ ลงหลายครับ ลงมาจากภูเขา ด้านบนครับผม เขาว่าเป็นราคาครับ มางให้หน้าใส่อ้อยไปเลยเพิ่นว่า <laughs> ลองเบิ่งครับ ปรับเปลี่ยน ยุทธวิธีในการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเพิ่นว่า โอ้ อากาศนิ่งครับ มื้อบ่ได้ปล่อยไปหาต่อนก อากาศนิ่ง มื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อากาศร้อนครับผม วิวงามๆ อากาศร้อนๆเพิ่นว่า บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ ดินก็เตรียมไว้เรียบร้อย เอา ขอจบคลิปครับผม สวัสดีครับ ไปละ